อยากเล่นกองหน้าแต่ไม่มีความเร็ว เล่นได้ไหม เล่นได้ครับ แต่เล่นได้ในระดับไหน ถ้าเล่นกับเด็กๆเล่นกับเพื่อนเรา ก็อาจจะเป็นคำตอบที่ดี ว่าถ้าเราไม่มีความเร็วเนี่ยเล่นกองหน้าได้ไหม เล่นได้แน่นอนครับ ถ้าเราเล่นกับเพื่อน เล่นสนุกสนุกการผ่อนคลายคลายเครียดนะครับ แต่ถ้าเกิดเราเล่นเพื่อชัยชนะเล่นแบบในระดับลีกใหญ่ๆ หรือมีเป้าหมายที่สูงกว่านี้ การที่กองหน้าไม่มีความเร็ว มันก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้เราเผชิญสถานการณ์ต่างๆ ในสนามจริงได้ยากนะครับ สมมติว่าเพื่อนส่งบอลทะลุช่องมาอย่างดีเลยนะครับ เราวิ่งไม่ทัน คือแบบถ้าเราได้บอลเรายิงประตูโล่งๆจ่อๆเลยนะครับ แต่เราความเร็วไม่พอวิ่งไม่ทัน เราก็ยิงประตูไม่ได้ ดังนั้นเราก็รู้แล้วใช่ไหมครับว่า เวลาที่เราเล่นกองหน้าเนี่ยควรจะมีความเร็วไหม ซึ่งโดยแท้จริงแล้วทุกคนควรจะมีความเร็วนะครับ ไม่ว่าจะตำแหน่งกองหน้าหรือตำแหน่งไหนก็ตาม แต่ถ้าเกิดเจาะมาที่กองหน้าเลย เราควรจะมีความเร็ว มากถึงมากที่สุดนะครับ เพราะทีมนะครับ ต้องอาศัยความเร็วของเราในการทำประตู คือแบบเราไม่ได้ยิงประตูอย่างเดียวนะครับ เราต้องใช้ความเร็วในการทำประตูด้วย จะทำประตูแบบไหนก็แล้วแต่พาบอลไปยิงเองเลี้ยงหลบ หรือทำชิ่งแล้ววิ่งด้วยความเร็วแบบนี้นะครับ วิ่งทะลุแผงหลังหรืออะไรก็ตาม เราต้องใช้ความเร็วอยู่ ความเร็วในระยะ สิบ เมตร ความเร็วออกตัว ความเร็วในการเร่งสปีด ความเร็วในระยะ ห้าสิบ เมตร หนึ่งร้อย เมตร แบบนี้นะครับ มีผลหมดเลยนะครับ เราต้องฝึกความเร็วในระยะต่างๆ แล้วก็ไม่ได้ฝึกแค่รอบเดียวนะครับ ต้องฝึกหลายรอบ ใครที่แบบฝึกความเร็วแล้วเหนื่อยมากๆนะครับ ก็พักนานหน่อยนะครับ แล้วก็วิ่งด้วยความเร็วต่อ คือมันแบบผมเข้าใจทุกคนนะครับ ว่ามันเหนื่อยแบบ มันไม่อยากทำอ่ะ มันทำไมฉันต้องมาอยู่ตรงแบบนี้ด้วยอย่างเงี้ย ถ้าเรามีเป้าหมายที่ชัดเจนอยากเล่นลีกใหญ่ๆ นี่คือบันไดขั้นแรกนะครับ ที่จะเป็นตัวตัดสินว่าเราพร้อมไหมนะครับ แต่ถ้าเกิดเราเป้าหมายเราเนี่ยไม่ไม่ต้องลีกใหญ่ๆนะครับ แค่แบบเล่นกับเพื่อนเล่นบอลเดินสาย ความเร็วระดับ ห้าสิบ เมตร ไม่ต้องเยอะมาก ก็อาจจะเพียงพอก็ได้นะครับ ก็เป็นสิ่งที่เราสามารถเลือกได้ ผมไม่สามารถบังคับใครได้นะครับ และไม่มีใครสามารถบังคับเราได้เลย สิ่งที่เราต้องเรียนรู้เอาไว้และรู้เอาไว้คือ คนที่บังคับตัวเราได้คือตัวเราเอง นั่นคือแบบโค้ชตัวจริงเลยนะครับ โค้ชตัวจริงอยู่ในตัวเรานะครับ มันคือตัวเราเอง ดังนั้นนะครับ ทุกคนก็น่าจะได้คำตอบแล้วนะครับว่าเล่นกองหน้าต้องมีความเร็วไหม ซึ่งคำตอบนั้นน่ะมาจากเป้าหมายของเรา นะครับ ถ้าเราเล่นระดับ กับเด็กๆกับเพื่อนๆก็ไม่ต้องเร็วมากก็ได้ สบายๆ แต่ถ้าเกิดเป้าหมายเราใหญ่กว่านั้นเนี่ย เราก็ต้องยอมรับนะว่าเราต้องฝึกความเร็วใน ระดับต่างๆ แต่ก็ไม่ได้แบบอยู่ดีๆโอ้โหไปวิ่งร้อยเมตรสิบเป็นสิบสิบรอบนะครับวันต่อมาคือแบบวิ่งต่อไม่ได้โอ้โหพักไปเป็นอาทิตย์อย่างเงี้ย มันก็ เป็นผลเสียอีกเพราะร่างกายเราไม่พร้อม ค่อยๆพัฒนาไปทีละเล็กทีละน้อยนะครับวันนี้เอ่อวิ่งห้าสิบเมตรรอบนึงพอ พรุ่งนี้เอ้ยวิ่งสักสองรอบ แล้วก็พักเออ ต่อไปวิ่งสองรอบอีก พรุ่งนี้วันต่อไปอีกก็วิ่งสามรอบพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับร่างกายของเรานะคือสิ่งที่ สามารถปรับตัวได้ ถ้าเราให้ความหนักที่เหมาะสม มันจะค่อยๆดีขึ้น ดังนั้นอย่ายอมแพ้นะครับถ้าเรามีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ ก็ขอให้ทุกคนนะครับ มีความสุขกับการเล่นฟุตบอล มีความสุขกับการเล่นกองหน้า ผมเชื่อว่าทุกคนสามารถเล่นกองหน้าได้ทุกคนอยู่แล้วนะครับถ้าเราตั้งใจมากพอ มีวินัยมากพอทุกอย่างย่อมเกิดขึ้นได้